เกมละ ต้องบอกก่อนเกม สวัสดีครับวันนี้พบกับผม pon chanel ครับนี่จะมา cast เกมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มา cast เกมนะครับนี่จะมาแนะนำเกม ก็จะเป็นเกมรถที่จะให้เราแค่เบรกกับ เดินหน้าหมายถึงเร่งนะครับ มันก็จะมีสอง โอเคครับเราก็จะมาแนะนำเกมให้ดูกันครับโอเคเริ่มแรกก็ต้องกดตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งค่าหรืออะไรก็ได้ครับมันสามมันจะมีรถที่เราเลือกซื้อกันได้ครับ มีหลายรุ่นแบบกันเลยครับ โอเคครับ ส่วนมันก็ จะมีด่านให้เราเล่นด้วยครับโอเคครับก็มันจะมีด่านเนี้ย เออเราก็ต้องทำภารกิจแล้วจะเราจะได้รถใหม่ครับมันก็จะมีด่านให้เราเลือกซื้อครับ ส่วนในการเล่นนะครับก็เราก็จะไปเล่นให้ดูกันครับ เราไม่ต้องโยกเลยครับแล้วก็ แค่กดนะครับ ครับเราก็แค่กด ครับแล้วก็เบรกครับ จะมีให้แบบเลือกหลายรูปแบบครับ ครับโอ้โหแต่เรื่องด่านนี้มันยากมากเลยนะครับโอเคครับ นี่ครับ โอเค สามารถแบบว่า เรียกว่าต้องไปเก็บน้ำมันนะครับมันต้องไปเก็บน้ำมันแล้วก็ แล้วรถมันก็จะพังได้นะครับ ถ้าชนต้นไม้หรือชนเศษหินหรืออะไรต่างๆนานาครับ ในการเล่นนะครับมันก็จะมีปุ่มตรงด้านด้านขวามือเห็นไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ จะเป็นตัวเบรกนะครับส่วนด้านขวามือจะเป็นตัวเร่งนะครับ ถ้าเราจะตกเราก็ต้องเราต้องเบรกนะครับโหจะมาสั่นเลยนะครับ เนี่ยพอเราจะตกเราต้องเบรกโอเคทีนี้เราไม่เบรก เราก็จะตกนะครับ แล้วมันก็จะได้ตังค์ แล้วมันก็สามารถอัพของเช่น กดไปอย่างนี้มันก็จะแบบไม่ให้เราอัพแล้วครับก็คือ เต็มเต็มนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากับลาก่อนใครใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ